สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เอารถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ายังเตรียมอุปกรณ์ยังไม่เสร็จดีเลยนะครับ แต่ผมใจร้อนนะครับ อยากให้พี่ๆได้เห็นก่อน จะได้มาเลือกก่อนมาจองก่อนนะครับ คันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน คุ้มสุดๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ Toyota Commuter รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โมเดลโฉมปี สิบหก จดปี สิบเจ็ด นะครับ สภาพสวยนางฟ้าราคาย่อมเยานะครับ ไมล์ก็หลักหมื่นนะครับพี่ๆนะ ส่วนรายละเอียดรุ่นย่อยเลขไมล์ผมขึ้นให้แล้วด้านล่างนี้นะครับ ราคาผมก็ขึ้นให้ชัดเจนด้านล่างนี้นะครับ ส่วนตัวรถคันนี้ เฮ้ย ปี สิบเจ็ด ราคานี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ผมขออนุญาตพาไปชมด้านหน้าก่อนเลย นี่ครับ ด้านหน้าครับ โคมไฟหน้าสวยเดิมโรงงาน กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ เป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ ชุดแต่งมีแบรนด์นะครับ ดูครับ แผ่นเพจยังมีอยู่เลยนะครับสำหรับชุดสเกิร์ตรอบคันนะ ล้อแม็กโคตรสวย เป็นแม็ก ไม่แน่ใจของแม็กของอะไรนะครับพี่ๆนะ แต่เป็นเหมือนแม็กเดิมโรงงานของรุ่นใดรุ่นหนึ่ง สักรุ่นหนึ่ง แต่โคตรสวยนะ มันลงตัวมากๆเลยนะครับพี่ๆ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ข้างๆ เส้นเล็กๆ ตัดสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดมันจะอยู่ด้านในนะครับพี่ๆนะ มาดูกันเลยนี่เลยครับ อ้าวเบาะหาย <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับ เบาะเราเอาไปหุ้มใหม่ให้นะครับ มันมีรอยฉีกขาดตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆ เราก็ต้องจัดการให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ให้แบบให้ใหม่ที่สุดนะครับพี่ๆนะ นี่เลย ด้านในธรรมดาถ้าที่ไหนนะครับ ดูครับ ผมให้ดูนู่นโอ้โห VIP นะครับคันนี้นะ รถตู้คอมมิวเตอร์โฉมปี สิบเจ็ด VIP นะครับ ใครกำลังหาอยู่ในราคาย่อมเยานะครับ เนี่ยครับป้ายราคา ผมให้พี่ๆดูเหมือนพี่ๆได้มาดูรถตัวเองกับมือที่ร้านเลยนะครับเนี่ยครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น VIP นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ โมเดลปี สองพันสิบหก จดปี สิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ผ่อนดาวอยู่ประมาณนี้นะครับ ดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน นะครับพี่ๆนะ นี่เลย นี่คือรถสภาพสวยเริ่มโรงงานแต่ง VIP นะครับ มีจอด้านหน้า และที่สำคัญนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ VIP เกียร์ออโต้ นี่แหละครับ ความคุ้มค่าของมันนะครับ แล้วก็นู่นครับ ชุดเครื่องเล่นวัดโวนะครับ ไว้เปิดไฟ เปิดที่สวิตช์ด้านบน สาม ตัวนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีจอตรงกลางนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านคนนั่งข้างดีกว่าเนี่ยครับ ม่านบังแดดทุกอย่างมีให้ครบนะครับ เป็นออปชั่นที่แต่งเติมเสริมให้เรียบร้อย กระจกงวงช้างมีมาแล้วนะครับ กระจกด้านข้างโครเมียมนะครับ มือเปิดทุกอย่างโครเมียมนะครับ นี่เลย อ่าประตูยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับพี่ๆนะประตูเป็นสไลด์ธรรมดานะครับนี่เลยนะครับด้านหลังนะครับในส่วนของด้านหลังเครื่องเสียงจัดเต็มแล้วก็เขียนด้วยนะครับว่า VIP นะนี่เลยโคตรเฟี้ยวนะครับเป็นหลังคาแบบ VIP นะเบาะนั่งแบบ VIP มีกี่ตอนกี่แถวสักครู่นะครับปีนให้ดู สามแถวนะครับ สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่เป็นสิบสองที่นั่งนะครับ VIP สิบสองที่นั่งลำโพงทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ ผมย้ำนะครับพี่ๆนะรถตู้ VIP ยิ่งเกียร์ออโต้คุณลูกค้าหากันเยอะนะผมเลยเอามาฝากพี่ๆก่อนพี่ๆคนไหนสนใจต้องรีบเข้ามาดูนะครับรีบเลยนะผมย้ำนะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับรถตู้ VIP เพราะว่าไปแต่งเองบอกเลยว่าหมดเยอะนะครับหมดหลายตังค์แน่นอนนะครับนะหน้าจอนะครับนี่เลย หน้าจอกดปุ่มก็ลงมาได้นะครับลำโพงทุกดอกใช้งานได้หมดนะครับเครื่องเสียงไฟจัดเต็มนะครับ ก็ยังไงก็ฝากรถตู้ VIP นี้ไว้อีกหนึ่งคันนะเป็นรถสวยเข้าใหม่นะผมรีบเอามาให้พี่ๆได้ชมกันเลย ดูครับรางสไลด์ปกตินะครับไม่มีติดไม่มีขัดนะ ดูครับหล่อๆเลยครับคันนี้ เป็นคอมมิวเตอร์ สามจุดศูนย์ นะครับ VIP รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยหรือ add ไลน์มาคุยมาดูตัวจริงมาทดลองขับกันนะครับมาลองเล่นเครื่องเสียงมาดูเปิดไฟดูนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆเรียวๆนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมนะครับพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ